สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสุภาพชายบุตรจันทร์นะครับเจ้าของไร่องุ่นคุณหวานเขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับผมมีคำตอบที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับเนื่องจากว่าถามกันมาเยอะเลยนะครับถามมาว่าการปลูกองุ่น แบบที่ไม่ใช้โรงเรือนนั้นปลูกได้ไหมนะครับให้ผลดีไหมคำตอบก็คือว่าปลูกได้นะก็ให้ผลผลิตเนี่ยดีด้วยนะครับแต่ว่ามีวิธีการดูแลวิธีการดูแลองุ่นแบบไม่ใช้โรงเรือนทำอย่างไรเดี๋ยวตามผมมานะครับ วิธีการปลูกองุ่นนะครับที่ให้ได้ผลนะครับแบบไม่ใช้โรงเรือนนะครับมีการดูแลนะครับมีขั้นตอนอยู่ สองสาม ขั้นตอนเท่านั้นขั้นตอนแรกก็คือค้างท่านผู้ชมครับก็คือค้างนะนี่นะครับค้างนะครับใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับที่ใช้ไม้ไผ่ นะครับไม้ไผ่ความกว้างก็สุดแท้แต่พื้นที่นะครับใช้ไม้ไผ่ขึ้นมาทำเป็นค้างเพื่อจะให้ องุ่นเนี่ยมันเลื้อยนะครับทำค้างมา สองก็คือว่า ระยะของการปลูกต้นองุ่นนี่นะครับ จะปลูกห่างกันนะครับต้นหนึ่งเนี่ยเมตรหนึ่งก็ได้หรือจะสองเมตรก็ได้นะครับ แล้วแต่พื้นที่ของท่านนะครับว่าจะมีมากมีน้อยแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าปลูกชิดกันเกินไปให้ห่างๆหน่อยอย่างที่ว่านี้นี่นะครับอย่างที่ของผมนี่นะครับก็ปลูกแบบนี้สองข้างทางนะครับห่างกันก็ประมาณสักบางทีก็ไม่ถึงเมตรนะครับไม่ถึงเมตรหรืออาจจะเป็นครึ่งเมตรก็มีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะนะครับมันไม่ยากอย่างที่คิดนะนะครับอย่าไปคิดยากนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการทำค้างนะครับพอทำค้างเสร็จปั๊บนี่นะครับขั้นตอนที่สองก็คือเรื่องของการดูแล ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญนะครับการดูแลเพราะการปลูกองุ่นนี่นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้โรงเรือนนะครับเราจะต้องดูแลให้ละเอียดมากกว่าองุ่นที่ใช้โรงเรือนเพราะองุ่นเนี่ยนะครับมีข้อจำกัดก็คือว่าเขาไม่ชอบฝนนะครับไม่ชอบฝนไอ้ที่เขาทำโรงเรือนเนี่ยก็เพื่อต้องการกันฝนให้กับองุ่นแต่ทีนี้ถ้าองุ่นไม่มีโรงเรือนเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องมีความละเอียดในการดูแลหนึ่งเรื่องของการใส่ปุ๋ยนี่นะครับใส่ปุ๋ยก็ต้องใส่ปุ๋ยตามขั้นตอนไปสองเรื่องของโรคที่มากับองุ่นตรงนี้ก็สำคัญนะครับเราจะต้องดูแลอย่างละเอียด ประเด็นต่อมานะครับก็คือเรื่องของระบบน้ำท่านผู้ชมฮะ องุ่นเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นพืชเป็นผลไม้ที่ไม่ชอบน้ำแต่ก็ขาดน้ำไม่ได้ นะครับอย่างของผมนี่นะนะครับมันก็จะเป็นท้องร่อง นะครับท้องร่องก็จะมีน้ำแบบนี้นะครับน้ำแบบนี้นะครับ เราก็ยกร่องขึ้นมาแล้วก็ปลูกองุ่น นะครับร่องก็ง่ายๆทั่วๆไปอันนี้เอาเหมือนว่าเรามีพื้นที่นะ แต่ครั้นี้เนี่ยนะครับพอยกร่องปั๊บเนี่ยท้องร่องก็จะมีน้ำ นะครับเราก็จะใช้เรือ นะฮะใช้เรือแบบนั้นในการลดนะฮะเรือ เออนี่แหละครับใช้กับในการลดน้ำองุ่นนะ อันนี้ก็ง่ายนะครับง่ายแบบนี้ลดน้ำองุ่นไปจะไปทางไหนนะครับก็มีพวงมาลัยบังคับเรือไปนี่นะครับแต่อันนี้พูดถึงว่าเงื่อนไขที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับที่ท่านผู้ปลูกเนี่ยสามารถทำได้ใช่ไหมทำได้ใช่ไหมทำได้ถ้าหากว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมันก็ไม่แปลกเลยนะครับมันก็ใช้ระบบน้ำ ระบบน้ำก็เป็นระบบสายน้ำแบบหัวนี่แหละนะครับผ่านท่อ พี อี มา น้ำหยดใช้มือไปเปิดเองแบบนี้ก็ได้นะครับมันไม่จำกัดเลยนะครับอันนี้คือพูดตัวอย่างให้ฟังท่านผู้ชมฮะอย่างของผมนี่นะเป็นท้องร่องแบบนี้นะครับแล้วก็การปลูกก็ค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าถ้าจะใช้คนวิทน้ำรถเนี่ยมันก็ลำบากหน่อยก็ต้องใช้เรือเรือก็ทำไม่ยากนู่นเรือนู่นก็ไปแล้วนะครับรถไปแบบนั้น อันนี้คืออันที่สองนะครับที่ท่านจะต้องทราบเกี่ยวกับการปลูกองุ่นแบบที่ไม่มีโรงเรือน อันที่สามนะครับที่ท่านผู้ชมที่จะปลูกองุ่นที่ไม่มีโรงเรือนเนี่ยจะต้องทราบก็คือเรื่องของการให้ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยกับใช้ยาแน่นอนครับองุ่นเนี่ยนะครับจะต้องใช้ปุ๋ยปุ๋ยก็จะมีวิธีการใช้นะครับปุ๋ยบำรุงปุ๋ยสะสมอาหารนะครับก็มีขั้นตอนตามปกตินะครับ เรื่องของการใช้ยาแน่นอนครับท่านผู้ชมครับการปลูกองุ่นแบบที่ไม่ใช้โรงเรือนเนี่ยเราก็จะต้องอ่าเราก็จะต้องเพิ่มความรอบคอบความละเอียดในการดูองุ่นนะครับและก็ต้องใช้ยาเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับส่วนจะใช้มากใช้น้อยอยู่ที่เราไปสังเกตนะครับว่าต้นองุ่นแต่ละต้นนะครับมันมีโรคเข้ามาที่ต้นหรือไม่ ในเรื่องของปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยเป็นเรื่องของละเอียดอ่อนนะครับทางไร่องุ่นคุณหวานเนี่ยจะมีคำแนะนำให้ท่านแต่ท่านไม่ต้องยุ่งยากเลยไม่ใช่ว่าใช้ยาเนี่ยโอ้โหเนี่ยมโหระทึกไม่ใช่นะครับเราใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องดูแลองุ่นเนี่ยนะครับแบบไม่มีโรงเรือนเนี่ยละเอียดกว่าองุ่นที่ปลูกแบบมีโรงเรือนครับ ขั้นตอนต่อมานะครับท่านผู้ชมฮะท่านที่อยากจะปลูกองุ่นเนี่ยนอกโรงเรือนนะครับจะต้องมีมีข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือพันธุ์ขององุ่น นะครับที่จะเอามาปลูกนอกโรงเรือนเนี่ย จะต้องเป็นพันธุ์ที่แข็งแรงทนทานต่อสภาพอากาศในบ้านเรานะครับทนแดดทนฝนทนโรคนะครับทนโรคซึ่งมันก็มีองุ่นหลายสายพันธุ์เหมือนกันที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากจะปลูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยครับมาดูนะฮะว่าองุ่นแต่ละพันธุ์ที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เป็นการปลูกนะครับแบบ ไม่มีโรงเรือนคือไม่มีหลังคาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับมีอะไรเรียบร้อยนะแต่ว่าไม่มีหลังคานะครับผลผลิตเนี่ยนะครับปรากฏว่าได้ผลได้ผลดีเกินคาดนะครับได้ผลดีนะครับและก็ปลูกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยอย่างที่เห็นในภาพนี้ก็คือองุ่นเนี่ยสกาลอตต้านะครับนี่คือสกาลอตต้านะครับเป็นต้นกำเนิดเนี่ยนะครับแบบ มาจากประเทศอิสราเอลนะ นี่นะครับ บังเอิญผมเนี่ยไม่ได้มีการซอยนะฮะไม่ได้มีการซอยเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ลูกเนี่ยมันคือเรียกว่าช่อมันใหญ่ช่อมันใหญ่ช่อมันแน่นแบบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้กับท่านผู้ชมก็คือว่าสกาลอตต้าเนี่ยครับเป็นองุ่นพันธุ์ที่หนึ่งลูกใหญ่มีรสหวานนะครับสีชมพูอมแดงเวลาสุกเนี่ยนะรสชาติเนี่ยเขาเรียกว่าเต็มปากอร่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยอันนี้ปลูกในโรงเรือนโดยไม่มีหลังคาได้ผลนะครับอันนี้พันธุ์แรกนะสกาลอตต้าตามผมมาอีกนะครับมาดูซูเปอร์สวีทฮะ ท่านผู้ชมครับ ซูเปอร์สวีทนะ นี่นะครับนี่ก็ได้ผลนะเนี่ยนะครับซูเปอร์สวีทเหมือนกันเลยท่านผู้ชมฮะนี่นะครับเนี่ยเหมือนกันเลยสวยงามครับสวยงามอันนี้อายุเนี่ยก็ประมาณสักหกสิบวันหลังการหลังการ pruning นี่นะครับหกสิบวันนี่ซูเปอร์สวีทนะครับท่านผู้ชมฮะ ปลูกเนี่ยในใกล้ๆกันในโรงเรือนใกล้ๆกันไม่มีหลังคานะปลูกได้ง่ายนะครับคือปลูกไม่ง่ายแต่ว่าปลูกได้แล้วก็ให้ผลดีด้วยนะครับมาดูนะฮะอีกพันหนึ่ง อ่าอีกพันหนึ่งอันนี้ซูเปอร์สวีทนะครับแถวนี้ก็ซูเปอร์สวีทนะ ดูนะฮะท่านผู้ชมฮะดูนะครับนี่นะ นี่นะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะอันนี้ยังไม่สุกนะครับอันนี้แค่หกสิบวันเท่านั้นได้ผลดีถ้าหากว่าปฏิบัตินะครับอย่าง สองสามอย่างอย่างที่ผมเล่ามานะครับ ท่านผู้ชมฮะ ซูเปอร์สวีทนี่ซูเปอร์สวีทต่อมาก็คือองุ่นพันธุ์ไบโคนัวไบโคนัวก็อย่างที่ว่านี้เนี่ยครับนี่จะเห็นนี่นะก็เป็นองุ่นเนี่ยนะครับ พันธุ์เขาเรียกว่าเปลือกหนาทนทานต่อโรคนะและก็ชอบกับอากาศในบ้านเราองุ่นพันธุ์ไหนก็ตามที่เปลือกหนาเนี่ยจะทนต่อโรคและก็จะทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศของบ้านเรานะครับ พาท่านผู้ชมมาดูอีกนะครับเนี่ยอีกพันหนึ่งนะนะครับมีหลายท่านถามมาเลยนะครับเนี่ยจุดนี้สำคัญมากเลยท่านผู้ชมอย่าพลาดนะฮะ พันธุ์ที่จะได้ดูนี้นะครับก็คือพันธุ์อดอลล่าอดอลล่านี่นะครับนี่นะฮะอดอลล่า อ่าเนี่ยจากอเมริกานะครับ ยู เอส เอ นะครับอันนี้ก็เป็นพันธุ์คือเรียกว่าอ่าถ้าเป็นพระนี่ก็เรียกว่าพระเครื่องพระเครื่องอ่าเขาเรียกว่าห้ายอดนิยมนะครับในการปลูกองุ่นนะครับ นี่อดอลล่าและมาทางนี้ มาทางนี้ก็คือ Manicure Finger นี่นิ้วมือ นิ้วมือนิ้วมือองุ่นนิ้วมือเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะอันนี้คือท้องท้องร่องนะเดี๋ยวตกไปเนี่ยขึ้นไม่ได้ นะฮะนี่ นะฮะ Manicure Finger นี่นี่นะครับปลูกได้แล้วก็ช่องามช่อสวยด้วยท่านผู้ชมฮะ ตอนที่มันสุกเนี่ยนะครับลูกมันก็จะเป็นแบบนิ้วมือ ที่มุมซ้ายมือของจอนี่นะ แบบนี้เลยนะครับตอนสุกนะ Manicure Finger เนี่ยปลูกได้ที่บ้านเราเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้นะครับหลายท่านสงสัยมา แล้วก็อีกพันหนึ่งท่านผู้ชมฮะอีกพันหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยถามมาเยอะมากเลย นะครับถามมาเยอะมากเลยบอกว่า พันแม่มด พันแม่มดนะครับสวีทชับพลาย นะครับเนี่ยปลูกได้ไหมคำตอบอยู่ที่นี่ครับท่านผู้ชมฮะนี่คำตอบอยู่ที่นี่นะ นี่ คำตอบอยู่นี่สวีทชัดพลายนี่นะครับนิ้วมือแม่มดครับนี่เป็นไงนี่ผมปลูกได้ผมปลูกได้ครับผมปลูกได้ท่านผู้ชมครับผมปลูกได้ท่านผู้ชมก็ปลูกได้เหมือนกันนี่นะครับดูนะฮะนี่ดกเลย นี่ทั้งนั้นเลย นี่นะครับนี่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 เห็นไหม นี่ โอ้โหเนี่ยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าสวีทชัดพลาย นะครับเนี่ยนะสวยงามนะครับสวยงามที่ลูกแหลมๆแบบนี้นะครับโอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นองุ่นเนี่ยคือถ้าเป็นพระเครื่องก็อย่างที่บอกว่าสามสายพันธุ์ในหลังที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นพันธุ์องุ่นนะครับที่มีเปลือกหนาและก็ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะครับทนต่อโรคนะครับเหมาะสำหรับการปลูกแบบไม่มีโรงเรือนอย่างที่ผมปลูกในตอนแรกนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะ นะครับ ท่านผู้ชมที่สงสัยนะว่าการปลูกองุ่นแบบไม่มี โรงเรือนไม่มีพลาสติกคลุมเนี่ยปลูกได้ไหมคำตอบคือปลูกได้ปลูกได้และก็ให้ผลดีด้วยนะครับถ้าท่านอยากปลูกผมมีพันธุ์ นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าท่านอยากปลูกผมมีพันธุ์นะครับติดต่อมาเลยนะครับผ่านทาง inbox ของแฟนเพจของไร่องุ่นคุณหวานนะฮะหรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ของคุณทัตภูมินะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ ห้าติดต่อเข้ามาเลยครับอ่าแล้วก็ระวังประเภทไอ้พวกที่เอาเพจปลอมเนี่ยไปหลอกล่อไปหากินด้วย เพจนี้เท่านั้นที่สายมือเนี่ยสายมือจอเนี่ยเพจนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมฮะ ทีนี้อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยฮะถ้าท่านดูแล้วนะ ในแฟนเพจของไร่องุ่นหวานเนี่ยกรุณาท่านช่วยแชร์ช่วยกดไลค์นะครับช่วยกดแชร์และช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยเพราะว่าอยากจะฝากข้อความเหล่านี้ไปให้กับท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ได้ชมให้ได้ชมอื่นๆกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน
วันนี้
อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ